สวัสดีค่ะ ทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่ช่องที่มีแต่ความสุขพลังงานออร่าพลังงานความรักความสุข ทุกๆอย่างเลยนะคะ ให้กับทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาไหนเช้าเย็นกลางวันหรืออะไรก็ตามแต่นะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามใหม่และกดติดตามเก่าที่คอมเมนต์คนที่แบบว่าให้ Super Thanks แม่หมอคุณพุทธิพัฒน์นะคะ ขอบคุณอย่างใหญ่หลวงเลยนะคะ ถือว่าเป็นค่าครูแม่หมอคนไม่ให้ก็ไม่เป็นไรนะคะ ขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาคนที่ข้ามก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าอยากไปดู random แม่หมอเร็วๆใช่ไหมนะคะอ่าเราจะมาส่งความสุขให้กันตอนเช้าๆแบบนี้นะคะ บางคนขับรถไปทำงานแล้วนะคะ บางคนอยู่ในรถเมล์ก็ขอให้ทุกคนยิ้มรับกับความสุขของวันนี้เป็นก้าวแรกวันที่หนึ่งเดือนเจ็ดนะคะ เป็นเลขสวยด้วยนะทุกคนก้าวแรกของครึ่งปีหลังของปีหกเจ็ดนะคะ ทุกคนขอให้ทุกคน รับแต่สิ่งดีๆไปยิ้มในทุกๆวันนะคะ random วันนี้นะคะเราก็จะมานะคะ เพราะว่านะคะดาวศุภ เขาเรียกว่าดาวศุภ สุภโชค สุภชัยราชาโชคนะคะของคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ดวงไพรีพินาศไพรีพินาศหมายความว่าอะไรคะ หมายความว่านะคะชนะทุกอย่างเลยนะคะ อยู่ดีๆเราก็นึกถึงนะคะ ดวงไพรีพินาศขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนเป็นโชคลาภอันใหญ่หลวงนะคะไพรีพินาศเป็นถึงเป็นได้ถึงราชาโชคเลยนะคะ ทุกคนเอาละค่ะ ขอให้ทุกคนนะคะ ตั้งสมาธินะคะ นึกถึงนะคะ สิ่งดีงามนะคะ โอเคนะคะ มาค่ะนะคะ เรามาช่วยกันเปิดนะคะ น้อมนำนะคะ เทวดาทุกพระองค์ประจำตัวของทุกคนนะคะ มาช่วยกันเปิดไพ่เนาะนะคะ ไพ่นี้นะคะเป็นไพ่มงคลนะคะ เป็นไพ่ที่แบบ มีสองด้าน มีขาวกับดำนั่นเองนะคะ มาดูตัวตนของทุกคนก่อนเลยนะคะ อืม หนึ่งดาบ โอ้โห สิ่งดีๆกำลังจะมาหาคุณแล้วนะคะ สิ่งดีๆกำลังจะมาหาคุณแล้วนะคะ คุณได้ฝ่าฟันอุปสรรคนะคะ หนึ่งดาบนี่คือหนึ่งดาบนะคะ มีนะคะพญาอินทรีนะคะ เอาเอาชัยชนะมาให้คุณส่งข่าวสาร คุณจะได้รับข่าวสารดีๆนะคะ จากพญานกอินทรีนำนำเห็นไหมคะ เห็นดอกนี้ไหมคะ เห็นพวงยอดมะกอกไหมคะนำชัยชนะให้คุณ แล้วปลิวมาตกลงที่ดาบคุณกลายเป็นอะไรคะ เป็นชัยชนะ เป็นมงกุฎคุณจะได้เป็นราชาโชคฉลกเฉลา ราชาโชคฉลกเฉลาราชานะคะ เป็นราชาแห่งราชาดูดิคะหนึ่งดาบนะคะ แล้วก็อีกอันนึงนะคะหนึ่งดาบคือนะคะ แล้วอีกด้านหนึ่งเป็น The Devil Devil ก็คือคุณได้กำลังหลุดพ้นปลดปล่อยออกจากพันธนาการ เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนขอแสดงความยินดีด้วยนะคะนี่คือหนึ่งดาบของคุณค่ะหนึ่งดาบที่ดีที่สุดนะคะคุณได้ผ่านจุดจุดนั้นแล้วนะคะทุกคน เรามาดูนะคะคุณได้ผ่านจุดที่นะคะแล้วไงต่อคะนะคะแล้วไงต่อเรามาดูเฮ้ย ทุกคนทุกคนทุกคน ทุกคน ทุกคน ทุกคนคุณจะมีโชคลาภคุณจะได้รับโชคลาภโชคใหญ่เลยทุกคนนี่คือเป็นทรัพย์ทรัพย์มหาศาลคือดวงไพรีพินาศคือราชาโชคนี่คือโชคอันใหญ่หลวงโชคที่คนอื่นมองไม่เห็นแต่คุณได้รับนะคะเป็นคุณคนเดียวเท่านั้นที่จะได้รับนี่คือคนอื่นเดินไปเดินมาไม่ได้รับนะคะแต่คุณคนเดียวแล้วไพ่ใบแรกออกมาคือไพ่ใบแรกออกมาคืออะไรทุกคน โอ้โหราชาโชคจริงๆนะคะจบเลยไหมทุกคนนะคะหนึ่งเหรียญนะคะบางคนรอรางวัลบางคนรอได้รับโชคลาภอันยิ่งใหญ่อยู่นะคะทุกคนบางคนนะคะอะไรเอ่ยวิ อะไรคะดูด้านด้านหลังนะคะก็คือราตัวก็คือ นะคะอัศวินถือเหรียญด้านหน้านะคะสิ่งดีๆสิ่งดีงามจะนะคะมีคนมามอบโชคให้คุณเดินทางมาให้โชคคุณเลยมาให้โชคถึงที่บางคนกำลังนำเงินไปลงทุนแล้วเงินตัวนั้นออกทรัพย์ออกผลนะคะบางคนเอาเงินไปลงทุนนะคะแล้วออกทรัพย์ออกผลได้ทรัพย์ก้อนโตประมาณนี้นะคะทุกคนอุ๊ยเช้านี้ทุกคนเฮ้ย โอ้โห สองเหรียญด้านหลังนะคะคุณมีความสุข คุณการเงินของคุณมันจะวนลูปวนลูปหมายถึงว่า infinity คุณสามารถนะคะ โอ้โหวนลูปจากแบบ เขาเรียกว่าอ่ะขอเปิดให้หมดก่อนนะคะขอเปิดให้หมดก่อนนะคะ การเงินของคุณเงินออกมาหมดเลยราชาโชคจริงๆ ความรักสิ่งดีๆงามๆจะวนกลับนี่คือนะคะหกถ้วยหกถ้วยคือสิ่งดีงามบางคนจะได้กลับนะคะไปเยี่ยมบ้านไปอะไรไปเจอรักเก่าก็ได้นะคะความรักแล้วไงต่อคะ ราชาถือไม้เท้าบางคนนะคะกำลังมองหากิจการใหม่ๆสิ่งใหม่ๆความคิดสร้างสรรค์ราชาถือไม้เท้าเป็นราชาที่มีความคิดสร้างสรรค์กำเป็นคนที่มองหาวิสัยทัศน์นะคะเป็นคนเก่งคนฉลาดมองไปข้างหน้าบางคนกำลังลำโทษทีค่ะกำลังนำเงินนี้ไปลงทุนกับบางสิ่งบางอย่างซึ่งผลกำไรมันจะออกดอกออกผลแบบไม่น่าเหลือเชื่อเลยเนี่ยนะคะนี่คือราชานะคะราชาถือ นี่คือราชาถือ ไม้เท้านั่นเองนะคะ การเงินความสุขการเงินของคุณจะมีเข้ามาทุกทิศทุกทางนะคะ คุณจะ balance ได้ดี คุณจะมีความสุขมากๆนะคะ ในการบริหารการเงิน นะคะ Chariot นะคะ เป้าหมายของคุณ คุณเป็นนักสู้ คุณเป็นนักนักรบนะคะ เป้าหมายของคุณคือความมั่งคั่งร่ำรวย ความได้มาซึ่งนะคะ ความเจริญก้าวหน้านะคะ การเป็นราชา การเป็นผู้ยิ่งใหญ่นี่คือเป้าหมายของคุณ The Chariot นั่นเองนะคะ นะคะ คุณมีเป้าหมายของคุณที่นะคะ บางคนนะคะ หวังเงินตรงนี้ เทรดเงินตรงนี้แล้วนำไปลงทุน นำไปดำเนินกิจการ เพราะราชาถือไม้เท้าคือคนฉลาด คนที่นะคะ ลงทุนอะไรก็ประสบความสำเร็จนะคะ เป็นคนที่เก่งมีความสามารถรอบด้านนะคะ อ่ะนะคะ แล้วก็นะคะ เก้า เก้าดาบนะคะ เก้าดาบคือการนะคะ คิดมากมีความเป็นกังวลบางคนยังมีความกังวลอยู่นะคะ ราชาถือดาบ ขอเปิดให้ครบก่อนนะคะ ขอเปิดให้ครบก่อนนะนะคะ ขอเปิดให้ครบก่อนนะ แล้วเราจะตีโจทย์ให้ ราชาถือถ้วย ราชาโชคหรือเปล่าเนี่ย ทำไมขึ้นแต่ราชานะคะ โอ้โห ทุกคน ทุกคน ความผิดหวังเสียใจ นะคะ โอเคนะคะโอเคค่ะนะคะ มานะคะ คุณเดินไปสู่เป้าหมายของคุณ คุณมีหยินและหยางนะคะ การงานของคุณให้บรรลุเป้าหมายนะคะ แต่ว่าคุณก็มีความกังวลใจอยู่นะคะ คุณได้ผ่าน คุณสู้ต่ออุปสรรคต่างๆที่ผ่านมาที่มันทำให้คุณเหนื่อยล้า แต่คุณก็สู้ไม่ถอย คุณสู้ด้วยตัวของคุณเองนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือคุณเป็นผู้หญิงก็ตาม ชัยชนะครั้งนี้มาด้วยความพยายามและมาด้วยความใช้สมอง เป็นอย่างเช่นโจโฉ คุณมีความเก่งมากนะคะ เป็นทั้งนักรบเหมือนสุมาอี้ เป็นคนใช้สมองเหมือนโจโฉนะคะ ในการสู้รบต่างๆ คุณมีความเพียรพยายาม แต่ก็มีบางครั้งที่มันไม่ได้ดั่งใจ สิ่งที่คาดหวังไม่ได้เป็นตามหวังนะคะ นั่นเองนะคะ นะคะ แล้วก็ขอขยายนะคะเก้าดาบหน่อยค่ะ ขอขยายเก้าดาบนะคะ คืออะไร คุณที่ผ่านมาคุณคิดมากคุณคิดเยอะ นับจากนี้คุณจะได้หลุดพ้น คุณจะได้ชีวิตใช้ความคิดของคุณเป็นอิสระนะคะ ไม่ต้องไปผูกติดผูกมัดกับใครนะคะ บางทีอ่ะการที่คนคุณฟังคนโน้นคนนี้ว่ากล่าวคุณ คุณก็เอามาคิดมากคิดเยอะ เพราะคุณไปเอาหูไปฟังในสิ่งไม่ดีนะคะ มันก็เลยให้คุณได้มีพลังงานลบอยู่ในตัวคุณไงคะ ขอขยายสี่ถ้วยหน่อยค่ะนะคะ ขอขยายสี่ถ้วยหน่อยค่ะ สามเหรียญนะคะ สิ่งที่ไม่คาดหวังนะคะ คุณก็จะได้มา สิ่งที่คุณคาดหวังคุณจะไม่ได้ แต่ที่คุณไม่คาดหวังคุณจะได้มาคือความสำเร็จ นี่คือสามถ้วยถ้วยที่ยิ่งใหญ่เห็นไหมคะ สามถ้วย เตรียมตัวเฉลิมฉลองเลยค่ะ นี่คือเบื้องหลังนะคะ คุณจะได้รับความสุขความสมหวังมาแทนที่นะคะ เมื่อคุณไม่คาดหวัง สิ่งที่คาดหวังมันจะไม่ได้ สิ่งที่ไม่คาดหวังมันจะมาแทนที่นะคะ คือความสุขยังไงคุณก็ได้เฉลิมฉลองแน่นอนค่ะ เพราะว่าสามถ้วยนั่นเองนะคะ มีความสุขคุณจะได้ใช้ชีวิตอิสระ แต่ว่าด้วยความที่เป็นคนคุณอะเป็นคนเก่งมีความอัจฉริยะ เป็นคนคิดแล้วทำนะคะ เป็นคนคิดแล้วทำแล้ว เขาเรียกว่าปากพารวยค่ะ รวยรวยรวยนะคะ ปากเรียกทรัพย์ สาลิกาลิ้นทองนะคะ ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ อุ๊ย ทุกคน ทุกคน โอ้โห ทุกคน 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 เราจะทำยังไงดีเนี่ย ทุกคน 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 ทุกคนเห็นอะไรไหม เดี๋ยวนะคะ แป๊บนึงนะ เรา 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 เราไม่ได้ตั้งชื่อ เราแบบ คือมันจะดวงสมพงษ์อะไรกับ กับ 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 กับชื่อแรนดอมมากทุกคน ราชาโชค ที่เราบอกว่าราชาโชคทุกคนจำได้ไหมดวงไพรีพินาศคุณจะชนะอุปสรรคต่างๆ เนี่ยค่ะ ดวงไพรีพินาศคุณจะชนะอุปสรรคจะเป็นราชาโชค แต่เราไม่คิดว่าจะออกมา ราศีราชาแบบนี้ค่ะ วันที่หนึ่งเดือนเจ็ดเนี้ยทุกคน แล้วนี่คือเฉลิมฉลอง คุณจะไม่ได้ดั่งใจแล้วเราก็เลยถามว่าขอทราบหน่อยสิ แต่คุณบอกแล้วเราแล้วมันก็ออกมาว่าสิ่งที่ไม่คาดหวังคุณจะได้มา แล้วเตรียมตัวเฉลิมฉลอง โอ้ยทุกคนจบเลยไหม ไพ่ดีมากนะคะ ไพ่ดีมาก ความคิดมากคิดเยอะจะหายไปค่ะนะคะ จะเป็นความสุขเข้ามาแทนที่ เดอะฟูล คือความสุขคุณจะได้อยู่นอกกรอบได้ใช้ความคิดของคุณนะคะ คุณจะเป็นใหญ่เหนือใครๆ หุยทุกคน นะคะ แล้วก็เตรียมตัวเฉลิมฉลองได้เลยค่ะ นี่คือสามถ้วยนะคะ สามถ้วยความอุดมสมบูรณ์ คือ จบไหมคะทุกคน ทุกคนขอแสดงความยินดี ชัยชนะ หกนะคะ เป็นที่ยอมรับนะคะ หกไม้เท้า คุณจะเป็นที่ยอมรับทุกด้าน ไม่ว่าจะด้านบูด้านบุญด้านการเงินด้านการงาน คุณเสี่ยงเทรดอะไรคุณก็จะได้นะคะ เพราะว่าราชาถือเหรียญขึ้นมาแบบนี้ คือคุณจับอะไรก็ ก็ประสบความสำเร็จนะคะ ทำอะไรก็ได้เงิน ทำอะไรก็ได้เงิน นี่คือราชาถือเหรียญ แล้วนะคะ หกไม้เท้าออกมาย้ำเตือนอีกอะทุกคน ทุกคน หกไม้เท้าออกมาย้ำเตือนคือชัยชนะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นการงานนะคะ ความรักก็จะเข้ามานะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณปรารถนา ดวงไพรีพินาศนี่คือศัตรูพินาศคุณเลยนะคะ ทุกคนนะคะ ดวงไพรีพินาศจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณ นะคะ The Hermit นะคะ เพราะคุณได้เรียนรู้นะคะ ได้เรียนรู้สัจธรรมต่างๆนะคะ ได้เรียนรู้ว่าอุปสรรคต่างๆ ในเมื่อมีอุปสรรคขึ้นมาชัยชนะคุณจะแก้ปัญหาได้นะคะ เพราะคุณได้เรียนรู้ได้เรียนรู้กับตัวเองนี่แหละค่ะ ชัยชนะทุกอย่างคุณได้เรียนรู้กับตัวคุณเองนะคะ บางคนฮิวใจตัวเองจนจนสามารถบริหารจัดการได้ทุกองค์กร องค์กรขนาดใหญ่ต้องการตัวคุณไปก็ได้นะคะ เพราะคุณมีความสามารถ คุณเป็นดาราชาโชคอะค่ะนะคะ คุณเป็นราชาโชคโฉลกเฉลา อุ๊ย อุ๊ย รางวัล รางวัลค่ะ เจ็ดนะคะ เราบอกแล้วว่ามีตัวเลือกมากมาย เจ็ดถ้วยนะคะ นี่คือเจ็ดถ้วย คุณจะมีโชคนะคะ คุณมีตัวเลือกมากมาย ที่ให้คุณเลือกเพราะคุณเป็นคนเก่ง คุณมีความสามารถ เป็นราชาดั่งราชานะคะ ทุกคน คู่รัก ความรักก็มานะคะ ความรักก็มา คุณสามารถเลือกได้ คุณจะมีความสุขบางคนมี มีทุกอย่างพร้อมสรร คุณสามารถเลือกได้เลยว่า คุณจะมีความรักแบบไหน คุณสามารถเสกได้ตามจินตนาการตามที่คุณอยากได้ ไพ่ โอ้โห ไพ่ไม่มีไพ่ร้ายเลยทุกคน มีไพ่ร้ายแค่แบบ ไพ่เก้าดาบกับความไม่ได้ดั่งใจแค่นั้นนะคะ ราชาโชคโฉลกเฉลา ขึ้นราชาโชคเลยอะค่ะทุกคน ขอตีอันนี้ราชาโชคคืออะไรคะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวทุกคนบอกว่า นี่คืออะไร ราชินีถือไม้เท้า ช่างสมพงษ์อะไรกันราชินีถือไม้เท้านะคะคุณจะมีความสุข นะคะคู่ของคุณเป็นคู่สร้างคู่สมคู่ทรัพย์คู่โชคคุณจะได้รับนะคะผู้หญิงที่สวยและเลอค่านะคะเราถามว่ารางวัลอะไรคือคนรักนะคะรางวัลคนรักและก็รางวัลโชคลาภโชคแห่งทรัพย์เป็นราชาโชคคุณทำอะไรคุณก็ประสบความสำเร็จนับตั้งแต่วันที่หนึ่งเดือนเจ็ดนี้ชีวิตของคุณเป็นดั่งราชาโชคโฉลกเฉลานะคะ โอ้โห ทุกคนความรักก็เข้ามานะคะความสุขทุกอย่างมันคือนี่คือมงกุฎของคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชายเห็นไหมคะพญาอินทรีมามอบ มงกุฎบินมามอบมงกุฎให้กับคุณมันเหมาะสมแล้วที่คุณจะได้มงกุฎนี้เพราะคุณคือราชาโชคโฉลกเฉลาเป็นดวงไพรีพินาศใครก็เกรงกลัวนะคะไม่ว่าใครหน้าไหนก็เกรงกลัวคุณเพราะคุณเป็นถึงราชาโชคนะคะ นะคะสี่ราชาดีนะ The Emperor ไม่ออกมาอีกนะคะขอขยายได้ไหมคะนะคะขอขยายได้ไหมนะคะ ห้าดาบนะคะทำไมคุณต้องเป็นราชาโชคเพราะที่ผ่านมาคุณเจอมานักต่อนักนะคะคุณเสียเปรียบมาก็เยอะนะคะคุณโดนทำร้ายมาก็เยอะนะคะที่ผ่านมาไม่มีใครเอาคุณเลยคุณสู้ด้วยตัวคุณเองนะคะคุณยืนหยัดด้วยตัวคุณเองเมื่อถึงเวลาฟ้าเปิดฟ้ากระจ่างนะคะทุกอย่างเห็นทุกอย่างเปิดชีวิตของคุณ พลิกร้ายกลายเป็นดีจากยาจกกลายเป็นราชานะคะดวงไพรีพินาศจริงๆนะคะไพรีพินาศก็คือศัตรูพ่ายแพ้ดูศัตรูพ่ายแพ้ดีค่ะนี่คือไพรีพินาศคุณชนะแล้วค่ะนี่คือดวงไพรีพินาศคือเราตั้งขึ้นมาเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าแรนดอมจะตรงกับ คำที่เราตั้งไหมแต่พอเปิดมานี่คือใช่เลยนี่คือศัตรูพ่ายแพ้คุณนะคะศัตรูพ่ายแพ้คุณเลยนะคะแล้วคุณเป็นถึงราชาโชคโฉลกเฉลาคุณแม้แต่เหยี่ยวยังต้องการมอบไม่มอบมงกุฎให้ใครแต่มอบมงกุฎให้คุณทุกคนจะมองคนอื่นมองเห็นไหมคะ คนอื่นมองเห็นมงกุฎเป็นแค่ช่อมะกอกแต่คุณมองเห็นเป็น มงกุฎของราชานี่คือตัวคุณเหยี่ยวต้องการพญาอินทรีคุณเป็นดั่งพญาอินทรีคุณชนะ ศัตรูทุกทุกด้านค่ะอุ๊ยทุกคนขอแสดงความยินดีด้วยนะนะคะไม่ว่าจะเป็นโชคยิ่งใหญ่ลาภลอย อาจจะเป็นลาภลอยแบบว่าคุณไปเทรดหุ้นก็ได้นะคะหรือว่านะคะทรัพย์ที่มันอาจจะ ไม่รู้เหมือนกันนะคะแล้วมันสำคัญยิ่งกว่าราชาโชคก็คือ มันมี The Chariot Chariot ก็เป็นราชาเหมือนกัน ราชาผู้มุ่งมั่นเอาความชนะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มุ่งมั่นจนชนะทุกสิ่งทุกอย่างมาได้นะคะ คุณจะมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ เป็นเศรษฐีคุณรู้ว่าจะนำเงินที่คุณได้มาก้อนนี้ไปทำอะไรนะคะนะคะ เพราะคุณเก่ง เตรียมตัวเฉลิมฉลองสาม สามถ้วยเฉลิมฉลองมีทั้งความรักนะคะ คุณจะเจอรักแท้แน่นอนเป็นคู่สร้างคู่สมคู่ทรัพย์คู่โชค ยิ่งเจอกันยิ่งทำให้คุณเนี่ยรวยรวยรวยแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนนะคะโอเคนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ถ้าเป็นผู้หญิงคุณมีตัวเลือกมากนะคะ คุณมีตัวเลือกมาก คุณผู้หญิงเป็นคนที่พราวเสน่ห์ แต่ถ้าคนเป็นมีคู่แล้ว ยิ่งเป็นคู่สมพงษ์นะคะ ถ้าใครยังไม่เจอจะเจอกันแล้วเป็นคู่ที่ เจอกันแล้วมีแต่คำว่ารวยอะค่ะ แต่ถ้ามีคู่อยู่แล้ว คุณฝ่าฟันอะไรมาด้วยกัน มันทำให้คุณยิ่งเจริญเติบโต ยิ่งรวยรวยรวยเป็นราชาโชค นะคะ เป็นราชาโชคเลย เราจะเรียงเอาราชาโชคให้ทุกคนก่อนนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ ราชาถือไม้ นะคะ ราชาธาตุดินน้ำลมไฟ เดี๋ยวนะ ดินน้ำลมไฟ ธาตุดินก่อน ดินนะคะ ดิน น้ำ ลม ไฟ นะคะ ธาตุดินนะคะ น้ำ ลม ไฟ แล้วก็เป้าหมายนะคะ แป๊บนึงนะคะทุกคนนะคะ นี่คือราชา The Chariot Chariot ก็คือราชาเหมือนกันนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณได้รับ คุณเดินไปสู่เป้าหมายของคุณ คุณขึ้นผงาดเป็นราชานะคะ คุณขึ้นผงาดเป็นราชาด้วยตัวของคุณเองชัยชนะนะคะ ที่คุณได้มาคือชัยชนะเป็นที่ยอมรับเป็นที่กล่าวขาน เพราะคุณฮีลใจตัวเองนะคะ คุณสู้กับตัวคุณเองได้นะคะ เตรียมตัวเฉลิมฉลองกับโชคลาภที่คุณจะได้มา ไม่ว่าจะเป็นโชคลาภทางด้านการเงิน โชคลาภทางด้านนะคะ การงานตำแหน่งใหม่ๆ โชคลาภทางด้านความรักนะคะ ชีวิตคุณจะมีความสุขคือ The Fool นะคะนะคะ รางวัลที่คุณจะได้รับนะคะ นี่แบบนี้เลยแค่ราชาโชคชีวิตคุณก็มีความสุขแล้วนะคะ ต่อไปนี้นะคะ คุณจะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ เพราะ นะคะ วันที่หนึ่งเดือนเจ็ดเป็นดาวนะคะ มหาฤกษ์เป็นดาวราชาโชค ดั่งไพ่ใบนี้แหละค่ะ ดั่งไพ่แรนดอมนี้ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะทุกคน เช้านี้ขอให้ทุกคนมีความสุขเป็นดั่งราชาโชค เป็นดั่งราชาห้าราชานี้นะคะ และรางวัลก็จะตามมานะคะ เป็นดั่งราชาโชคจริงๆได้รับรางวัล มีคนเอาเงินมาให้ถึงที่มีลูกน้องบริวารที่จงรักภักดี มีความรักสิ่งเก่าๆ เอามา renovate ได้นะคะ การเงินของคุณนี่ไม่มีที่สิ้นสุด คุณจะ balance การเงิน infinity หมุนเงินได้สบายเลยนะคะทุกคนนะคะ วันนี้แม่หมอไปแล้วนะคะ แล้วเจอกันตอนเย็นนะคะทุกคน บ๊ายบาย รักทุกคนนะคะ ยิ้มนะคะ ขอให้ทุกคนเป็นเศรษฐีนะคะ ในวันนี้เป็นดั่งราชาโชคเหมือน random นี้นะคะ สวัสดีค่ะ